เอาละครับผมก็ได้กลับมาอีกรอบแล้วนะสำหรับตัวละครอย่างเจ้าปู่บอมนะครับดาวเด่นหมัดเหล็กวายุไซโคลนได้ return มาให้เราทำการสุ่มแล้วนะครับ สำหรับเซิร์ฟใหม่ๆอย่างผมเนี่ยยังไม่มีคอแบบเจ้าปู่บอมนะวันนี้เนี่ยก็จะมาทำการเปิดหาเจ้าปู่บอมกันนะครับผมก็ได้เตรียมตั๋วดำไว้ที่206ใบนะตอนแรกเนี่ยว่าจะทำการไลฟ์สดนะครับแต่ว่า ผมต้องไปทำการฉีดวัคซีนนะครับแล้วกลัวแบบว่าแบบไม่ไหวนะกลัวขึ้น stream ไม่ไหวนะครับก็เลยมาทำคลิปดีกว่านะก็เดี๋ยวทำคลิปเสร็จเนี่ยผมก็จะไปทำการฉีดวัคซีนนะครับ boost หน่อย boost ดวงช่วงนี้ดวงเกลือนะโอเคนะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมผมสุ่มบอมเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าใครกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลย ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมมีเช่นเคย Panda Man อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการเปิดหรือว่าสุ่มหาตัวละครอย่างเจ้าปู่บอมนั่นเองนะก็เดี๋ยวขอไปดูแชทสักนิดนึงนะครับว่ามีใครได้ตัวอะไรกันบ้าง คุณซอรี่นี่สุ่มไปเยอะเหมือนกันนะครับ อ๋อแล้วก็มีน้องบาสด้วยนะน้องบาส BZX ได้อะตอมิกนะครับแล้วก็โซนิก10ใบวากูอัญเชิญได้บอมมีคนได้บอมไปก่อนเราแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าผมเนี่ยจะสุ่มบอมได้ตอนกี่ใบนะหรือว่าหมดไปกี่ใบนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มีตั๋วดำอยู่ที่206ใบนะครับผมนะก็หวังว่าขอแค่ให้ออกก่อนการันตีนะครับแค่การันตีผมก็จะพอแล้วนะเพราะผมต้องการแค่คอมันนะครับสำหรับเจ้าปู่บอมนะโอเคนะผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำการกดสุ่มเจ้าปู่บอมกันเลยนะผมนะครั้งแรกเราก็ทำการกดไปเลยนะครับอัญเชิญ10ครั้งนะก็เดี๋ยวผมจะทำการกดข้ามนะครับผมเพื่อความรวดเร็วรอบแรกเนี่ยมันไม่มีทางได้อยู่แล้วนะครับรอบแรกได้เป็นทางด้านของเจ้าแม็กสายฟ้านั่นเองนะโอเคครับผมต่อไปรอบที่2ผมก็จะทำการกดข้ามอีกนะครับนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนแอนิเมชันใหม่มันค่อนข้างนานครับ รอบนี้เราได้เป็นทางด้านของเจ้า Mosquito Girl นะหรือว่ายุงร่างแรกนั่นเองโอเครอบที่3กดไป จะมีแสงสีทองมาหรือเปล่าครับยังไม่มีนะครับเป็นทางด้านของ ผู้ส่งสารทะเลลึกนะครับ รอบที่4กดแบบรวดเร็วเลยนะ รอบนี้เนี่ยผมขอทำการขอกดต่อยนะครับดูแสงหน่อยนะถ้ามีแสงสีทองเนี่ยก็น่าลุ้นอยู่นะครับก็ไม่มีแสงสีทองนะครับเราทำการกดข้ามไปเลยนะ ก็เป็นตัวละครอย่างเจ้าปีศาจใต้ดินนะครับตอนนี้เรากดไปแล้วทั้งหมด40ใบนะครับรอบที่5ไปลุ้นกันเลยนะครับรอบนี้จะมีแสงสีทองมาหรือเปล่านะ ก็ยังไม่มีนะครับเป็นทางด้านของเจ้าคอมบุอินฟินิตี้โอเคนะครับผมนะต่อไปครั้งที่6ครั้งนี้เนี่ยผมก็จะทำการกดข้ามไปเลยนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีแสงสีทองหล่นมาเป็นเจ้าปู่บอมนะครับผมนะ เฮ้ยมีแสงสีทองหล่นมา ฉันยอมรับแค่ผู้แข็งแกร่ง โอ้เป็นทางด้านของเจ้าอะตอมิกนะครับผมนะโอ้โหอะตอมิกคิดสั้น ยังไม่มานะครับหมดไป60ใบนะ SNR ออกแต่ยังไม่ใช่ตัวละครอย่างเจ้าปู่บอมนะครับ โอเคขอทำการรีแล้วกดใหม่อีกรอบนะผมนะ โอ้โหรอบนี้มาเป็นแฮมเมอร์เฮดเลยมึงตัวแรกเลย2ตัวเลยโอ้โหกระสอบทรายจีนอสรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีเลยนะครับ SNR ตัวแรกเป็นทางด้านของเจ้าอะตอมิกนะไม่ใช่ทางด้านของเจ้าปู่บอมนะครับถ้ารอบนี้เกลืออีกเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเป็นปีที่แบบสุดยอดจริงๆนะเพราะว่าเกรวินผมก็180ใบการันตีไม่ออกสักตัวก็ตอนนี้เนี่ยเราสุ่มไปแล้วทั้งหมด80ใบนะครับก็หวังว่าเจ้าปู่บอมเนี่ยมันจะออกก่อนการันตีนะเพราะว่าเราต้องเก็บตั๋วไว้ให้สำหรับ ตัว SNR บวกนะครับที่กำลังจะเข้ามาในเดือนหน้านี้แล้วนะรอบนี้เนี่ยก็ยังเป็นแสงสีม่วงอยู่นะครับยังไม่มีแสงสีทองหล่นมานะก็จะเป็นทางด้านของ เจ้าตัวละครอย่าง ฟูเคเกานะครับนะถ้าคำพูดแบบนี้น่าจะเป็นฟูเคเกานะครับตอนนี้เนี่ยเราก็สุ่มไปแล้วทั้งหมด9 ครั้งนะครับนะต่อไปครั้งที่10ก็ผ่านพ้นไป100ใบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาแล้วจังหวะนี้อุกกาบาตหล่นมาใส่ตมะ ชาร์จไปต่อย ปื้มเข้ามามีแสงสีทองหล่นมาหรือเปล่า ยังเป็นแสงสีม่วงอยู่นะครับผมโอ้โห เกลือจะจัดนะเป็นด้านของโอ้โห2ตัวเบิ้ลเลยโอ้โหเริ่มได้กลิ่นเค็มๆลอยมาแต่ไกลถ้ารอบหน้าไม่ใช่ปูบอมเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็การันตีแน่นอนนะครับผมตอนนี้เนี่ยลุ้นแค่มีแสงสีทองหล่นมานะครับแล้วก็คำพูดเนี่ยเป็นคำพูดที่บอกว่าข้าจากลาสิทธิ์อะไรสักอย่างนะผมก็จำไม่ค่อยได้นะถ้าใช่เนี่ยบอกเลยว่า จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าผมไม่อยากถึงการันตีนะเพราะว่าผม ต้องการแค่คอมันเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าปู่บอมนะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเจ้าแม็กสายฟ้านะครับผมมาอีกแล้วนะมาเก่งเหลือเกินตัวนี้ โอเคนะผมตอนนี้เราเหลือ90ใบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ต่อไปครั้งที่12กดไปเลยครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ทำการสุ่มเจ้าปู่บอมในวันนี้เนี่ย หมดกันไปกี่ใบหรือว่าได้กันไปเท่าไหร่เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะรอบนี้เนี่ยผมจะกดข้ามเลยนะครับแล้วเรามาลุ้นกันนะว่าโอ้โหยังพูดไม่ทันจบเลยไปทางด้านของเจ้าฟูบุกินะครับ เฮ้ยไปกดไปอย่างรวดเร็วนะครับต่อไปครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้จำไม่ได้แล้วนะ กดข้ามไปอีกทีนึงครับแสงสีทองหล่นมาโอ้โหยังพูดไม่ทันจบอีกแล้วนะครับแสงสีม่วงหน้ากากหวานนะโอเคตอนนี้เรากดไปเฮ้ยเราขึ้นกำลังโหลดมาแล้วครับผมค่าจากลาสิทธิ์กว่าร้อยเพื่อมาที่นี่นี่แหละครับผมคำพูดที่เราต้องการ ได้สักทีนะครับผมหมัดเหล็กวายุไซโคบอมนั่นเองนะ ก็เปิดคอมโบกันไปโอเคครับผมวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องสุ่มถึงการันตีนะครับบอมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราหมดกันไปทั้งหมดกี่ใบก็ตอนนี้เนี่ยตั๋วเราเหลือทั้งหมด66ใบนะครับนั่นก็แปลว่าเราหมดไปทั้งหมด140ใบนะครับผมนะก็ถือว่าเกือบการันตีเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมนะหลังจากที่ผมได้ไปทำการอัพมันมาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยพลังบอมรวมอยู่ที่ 700,000นะครับ แล้วก็ HP อยู่ที่ 1,590,000นะ หรือว่าเกือบเกือบล้านหกเลยนะครับ ก็สำหรับตัวละครอย่างเจ้าปู่บอมเนี่ยผมยังไม่เน้นปั้นอะไรมันมากนะครับ จะเน้นไปทางของ HP ก่อนนะ ส่วนเซตอุปกรณ์ผมก็จะเป็น HP HP เปอร์เซ็นต์2ชิ้นนะครับ อีก 2 ชิ้นเนี่ยก็จะเป็น HP ธรรมดานะ เดี๋ยวค่อยหาออฟล่างที่เป็น HP เปอร์เซ็นต์มาใส่ให้กับเจ้าปู่บอมนั่นเองนะครับ ไอเทมเฉพาะเนี่ยผมจะอัพเป็น 1 ดาวไว้ก่อนนะ จะเก็บการอัพดาวไว้อัพพวกอุปกรณ์นะครับ ส่วนตาเฉพาะเนี่ยก็จะเป็น 3 ดาว การ์ด buff นี่ก็ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวค่อยหาให้มัน เพราะว่าเจ้าปู่บอมเนี่ยเราเอาแค่คอมันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราไปเอาเจ้าปู่บอมเนี่ยเข้าทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็จะเอาไปแทนทางด้านของเจ้าบาคุซันนะครับที่อยู่แบกกับเรามาเป็นเวลาเนิ่นนาน ตอนนี้เนี่ยเราก็มีคอปู่บอมใช้กับเขาแล้วนะครับผมนะ พลังเด้งขึ้นมา 300,000กันเลยทีเดียว ก็สำหรับการสุ่มเจ้าปู่บอมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เราไม่ถึงการันตีนะ ก็เดี๋ยวผมจะรีบไปทำการตัดคลิปนะครับ แล้วก็เตรียมตัวไปฉีดวัคซีน ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามแค่นั้นก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วนะครับนะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย